ค่ะ คราวนี้นะคะเราก็ลองมาดูกันว่าสมมติว่าถ้าผู้ตอบเนี่ยเขาตอบว่าใช่นะคะว่าเขาเนี่ยไปเดินทางกลับมาจากต่างประเทศนะคะในช่วง สิบสี่ วันที่ผ่านมา แล้วก็ให้เขาไปเลือกว่าเขาได้เดินทางไปในประเทศใดบ้างนะคะแต่ว่าถ้าไม่ใช่ก็ให้ข้ามไปทำที่ section ถัดไปเลยคือ section ที่สามนะคะ คราวนี้เราจะกำหนดนะเงื่อนไขตรงนี้ยังไงนะคะเราก็ไปดูนะคะที่ ตัวเลือกนะจุด สาม จุดตรงนี้นะคะมันจะมีตรงบอกว่า go to section based on answer นะคะเราเลือกตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะถ้าสมมุติว่าเขาเลือกว่า ใช่นะใช่ปั๊บให้เขาไปที่ section ไหน เราจะไปที่ section ที่สอง คือการเดินทางนะคะแต่ถ้าไม่ใช่นะถ้าไม่ใช่นะคะก็ให้เขาไปใน section ที่สาม ก็คือเกี่ยวกับถามเกี่ยวกับการเจ็บป่วยได้เลยนะคะแต่ถ้า ไม่ตอบอะไรเลยนะคะเอาไป section ไหนดีหรือว่าเรา ควรจะ ลบ other ตรงนี้ออกดีในกรณีนี้เราว่าควรที่จะลบออกนะคะคำถามนี้ควรควรที่จะตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ ถ้าใช่ก็ให้ไป section การเดินทางนะคะ ถ้าตอบไม่ใช่ก็ไป section ที่สามนะคะ คราวนี้มาเกี่ยวกับ section เรามาเพิ่มคำถามใน section การเดินทาง เดี๋ยวเราจะลองใช้พวก drop down list ดูนะคะ drop down list นะคะ ตอนนี้เราถามว่า ท่าน เดินทาง ไปใน ประเทศใด ในช่วง สิบสี่ วัน ที่ผ่านมานะคะเป็นต้น คราวนี้ สมมติว่าเรามีชุดของประเทศไว้แล้วนะ มี list ของประเทศไว้ เราก๊อปมาเลยค่ะ เราจะนั่งพิมพ์ทีละทีละอันก็ได้นะคะ หรือถ้าเรามีข้อมูลเรา เมื่อกี้นี้เรา copy นะคะ Control C แล้วก็มา Control V นะคะ เราก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้เลย แต่ตรงนี้มันจะขึ้นเป็นตัวเลือกนะคะ เป็น multiple choice นะคะ เวลาถ้าเราลอง preview ดูนะ ตรงนี้กรอก กรอกไปก่อนมั่วๆนะคะ อันนี้ต้องกรอกเป็นเลขนะคะ ต้อง back กลับไป เราต้องตอบว่าใช่นะคะ เพื่อที่ว่าจะไป section การเดินทาง คราวนี้จะเป็น multiple choice ถามว่าใช้ได้ไหม ก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเวลาเราทำแบบสอบถามจริงๆ ตรงนี้มันร่ายยาวมาก็อาจจะดูไม่สวยงาม เราอยากจะปรับเป็น drop down list ดูนะคะ ตรงนี้เราก็ปรับเป็น ถ้า check box นี่คือเช็คได้หลายประเทศนั้นมันไม่ควรเกิดขึ้นนะคะคนเอาจริงๆก็ได้นะ แต่ในกรณีนี้คือให้เราเช็คสักหนึ่งประเทศแล้วกันนะคะ ล่าสุดนะคะแต่เราเปลี่ยนเป็น drop down list ดูนะคะ หน้าตาตรงนี้ก็คือมันจะเป็นใส่เป็นตัวเลือกทั้งหมดที่เป็นไปได้นะคะซึ่งเราอาจจะ add เพิ่มนะคะเป็นเป็น option อื่นๆ ถ้าใน drop down list ก็คือมันจะไม่มีไม่มี other ให้ แต่ถ้าเป็น multiple choice เราสามารถให้กรอกเป็นอื่นๆได้นะคะ แต่ถ้าเป็น drop down list ก็คือคนจะเวลาทำเนี่ยก็กดแล้วก็โชว์ขึ้นมา เราลองไปดูตัวอย่างนะคะ นี่ใส่ไปก่อนนะคะ ใช่เดินทางไป next เราอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของ drop down list นะคะว่าเราไปที่ไหนมานะคะแล้วเราก็กด next มันก็จะไป section ถัดไปนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่เงื่อนไขอะไรให้เขานะคะ กลับมาที่ของเราต่อนะคะ ตรงนี้เราเช็คแล้วว่าเขาเดินทางไหมถ้าใช่นะคะ ก็ให้ตั้งค่าบอกให้ไปที่ section ที่ สอง คือการเดินทางนะคะ ถ้าไม่ใช่ก็ไปที่อาการเจ็บป่วยได้เลย ต่อไปมาใน section ที่เกี่ยวกับอาจารย์อาการเจ็บป่วยนะคะเราก็อาจจะมีการตั้งคำถามก่อนว่า ท่าน มี เราก็บอกว่า มี กับ ไม่มีนะคะ ถ้าสมมติว่ามีแล้วให้ ทำยังไงเราจะระบุว่าอาการอะไรบ้างนะคะ จะกำหนดเงื่อนไข นะคะว่าถ้าบอกว่ามีให้ไประบุนะคะว่ามีอาการอะไรบ้างซึ่งก็อาจจะมีได้มากกว่าหนึ่งรายการนั้นสังเกตว่าเวลาถ้าเราเลือกเป็นอลองดูเนาะถ้าเป็น drop down เนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขให้แต่เมื่อไหร่ที่เราเลือกเป็น check box นะคะ เราดูซิมันไม่มีในเรื่องของอการกระโดดข้ามไป section อื่นนะคะเพราะอะไร เพราะถ้าเป็น check box เนี่ยมันเลือกได้มากกว่าหนึ่งข้อ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเงื่อนไขให้เรานำไปสู่ section อื่นไม่ได้นะคะ ในที่นี้เลือกเป็น multiple choice นะคะ เพื่อว่าอะไรถ้าเราตอบว่าเรามีอาการเจ็บป่วยนะคะ ให้เขาไปยัง section ใดนะคะ คราวนี้ตรงนี้เราอยากจะเพิ่ม section เพิ่มขึ้นมา เพราะมันไม่มี section ที่เราต้องการ เราอยากจะใส่อาการนะคะเราใส่เพิ่ม section ขึ้นมา เราเลือกที่ section ปัจจุบัน แล้วเรา add section เพิ่มขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะเพิ่มมาต่อนะคะ เราบอกว่าอาการ เจ็บ กรอก ข้อมูลแล้วกันนะให้กรอกข้อมูลอาการเจ็บป่วยนะคะ เมื่อสักครู่นี้ตอนเราเพิ่มมานะคะ คราวนี้คำถามเขามาด้วย เราทำไงเราต้องลบสร้างใหม่ไหมไม่ต้องนะคะ ตรงนี้เราสามารถเอา cursor ไปวางแล้วให้เป็นลูกศรสี่ทิศทางแล้วก็ลากแล้วก็เอาขึ้นไปให้อยู่ใน section ข้างต้นได้นะคะก็คืออยู่ใน section ก่อนหน้านะคะ หากว่า ตอบว่ามีมีอาการเจ็บป่วยก็ให้ไปยัง section กรอกกรอกข้อมูลอาการเจ็บป่วยนะคะ คราวนี้มาที่ section กรอกข้อมูลอาการเจ็บป่วยนะคะ ในตรงนี้เราจะทำเป็น checkbox นะคะ เพราะว่าอาการเจ็บป่วยเนี่ยมี ได้หลายอาการนะคะเราบอกว่าท่าน สิบสี่ วันที่ผ่านมา สมมุติว่าเรามีรายการของอาการเจ็บป่วยที่เป็นไปได้นะคะ ไว้แล้วนะคะ เราก็ copy แล้วเราก็มาวางนะคะคราวนี้ อาการตรงนี้นะคะ เราก็เลือกได้มากกว่าหนึ่งอย่าง เราอาจจะทั้งไอทั้งเจ็บคอเป็นทุกอาการเลยก็ได้นะคะ เราก็กรอกข้อมูลไว้ แต่ถ้าถ้าไม่มีถ้าไม่มีให้กระโดดไป section ไหนก็คือไปที่ section ความพึงพอใจต่อจุดคัดกรองได้เลยไป section ความพึงพอใจต่อจุดคัดกรองนะคะ ค่ะ คราวนี้มาดูที่ในส่วนของความพึงพอใจต่อจุดคัดกรองนะคะตรงนี้เราก็มักจะ มีหลายๆคำถามที่ จะมีตัวเลือกที่คล้ายๆกันนะคะ อย่างเช่นพึงพอใจไม่พึงพอใจมากน้อย ว่าไปนะคะยกตัวอย่างตัวนี้เราเพิ่มคำถามนะคะ เราใช้เป็นแบบ multiple grid multiple choice grid นะคะอย่างเช่น ท่าน มี ความ พึงพอใจ นะต่อ จุดบริการ คัดกรอง อย่างไร มากน้อยเพียงใด คราวนี้สมมติว่าเราก็เตรียมคำถามในส่วนของ row เนี่ยก็คือเป็นคำถามส่วนคอลัมน์นะคะ ก็คือจะเป็นตัวเลือกว่าพึงพอใจมากปานกลางน้อยน้อยที่สุดนะคะะคราวนี้สมมุติว่ามีการเตรียมในส่วนของ ประเด็นที่จะถามแล้วนะคะ ที่จะวิเคราะห์นะคะ ที่จะสอบถามนะคะมีเวลาที่ที่คัดกรองเป็นยังไงนะคะ ขั้นตอนนะผู้ปฏิบัติงานจุดคัดกรองความพอใจโดยรวมนะคะคราวนี้ตัวเลือกมีอะไรให้เลือกบ้างนะคะ สมมุติว่ามีพอใจมากไม่พอใจพอใจน้อยนะคะ พอใจ มากพอใจพอใจเฉยๆนะคะแล้วก็พอใจน้อยไม่พอใจแล้วก็ไม่พอใจมากนะคะ เราก็เอามาวางไว้ที่ในส่วนของคอลัมน์นะคะคราวนี้คราวนี้เราก็จะเห็นว่านะคะถ้าคลิกที่ สาม จุดนะเราก็จะเห็นตัวเพิ่มขึ้นมาก็มีการ shuffle row order ก็คือจะถามตรงไหนก่อนก็ได้นะคะหรือ limit to one response per column อ่ะอันนี้ในกรณีนี้นะคะเราเราเวลาเราตอบอาจจะพอใจมากทุกข้อเลยก็ได้นะคะแต่ในบางคำถามเนี่ยก็คืออาจจะต้องให้มีเอาประยุกต์ตัวนี้ไปใช้นะคะเรียง หนึ่ง สอง สาม นะคะท่านท่านให้ความพอใจตรงไหนมากสุดเรียงจากน้อยไปมากเป็นต้น แต่ในกรณีนี้นะคะเราเราไม่ต้องตั้ง limit to one response per column นะคะอันนี้เดี๋ยวค่อยไปดูตัวอย่างทีเดียวนะคะคราวนี้ลองลองลองอีกสักหนึ่งอันนะคะอยากจะให้ลอง linear scale นะคะ linear scale สมมุติเอาเอาข้อนี้แล้วกันพึงพอใจในภาพรวมนะคะตัดมาเอาไว้เป็น linear scale ให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะอันนี้ไม่ใช้ก่อนนะคะในข้อนี้เรามาถามความพอใจในภาพรวมเป็นอย่างไรนะคะจาก หนึ่งถึงห้า หนึ่ง นี้จะแสดงค่าน้อยนะคะห้าก็คือเป็นมากนะคะนะคะคือคือระดับตรงนี้ก็คือเรียงจากน้อยไปมากเราเริ่มจากศูนย์นะคือน้อยมากนะคะไปถึงสิบคะแนนนะคะน้อยที่สุดเรานี้เราอาจจะให้เขียนว่าน้อยที่สุดนะไปถึงมากที่สุดเราให้สเกลเป็นแบบนี้นะคะด้านความพอใจในภาพรวมก็จะมีให้คะแนนไปเลยค่ะตั้งแต่น้อยสุดไปถึงมากสุดแล้วแต่ว่าเราจะให้เท่าไหร่นะคะในส่วนของข้อเสนอแนะนะคะเราก็มักจะเพิ่มเป็นในลักษณะของพารากราฟนะเราใส่ยาวเท่าไหร่ก็ได้นะคะข้อเสนอแนะถ้ามีโดยมากตรงนี้ก็คือเราจะไม่บังคับกรอกนะคะตรงนี้เราอยากได้ข้อมูลเราก็บังคับให้เขาต้องกรอกนะคะ